สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ในโครงการพื้นที่เกาะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวัตถุดิบในการทำและขั้นตอนในการทำน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างนั้นมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะสอนการทำน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำพริกกันก่อนนะคะ ก็จะมี หอม นะคะ กระเทียม ตะไคร้ปลาฉิ้งฉ้าง แล้วก็พริกแห้งค่ะ จากนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ นักเรียนก็จะมีกะปินะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันพืชนะคะ มะขามน้ำมะขามเปียก เกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นักเรียน ส่วนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ นักเรียน หอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะ นักเรียนก่อนที่จะนำไปหั่นนะคะ นักเรียนต้องล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ ตะไคร้ก็แบบนี้นะคะ ตัดตัดรากมันออกค่ะ อ่า เดี๋ยวครูจะหั่นให้นักเรียนดูนะคะ อ่า กระเทียมนะคะ นักเรียนหั่นบางๆค่ะ หั่นบางๆ แบบนี้นะคะ ส่วนหอมค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ หั่นบางๆ เราต้องหั่นบางๆ เพราะว่าเวลานำไปทอดมันจะได้กรอบๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า ส่วนตะไคร้ค่ะ ดูนะคะ ใครมีเครื่องปั่นนะคะ ตรงนี้สามารถช่วยได้ หัวนี้มันตัดออกก่อนได้เลยนะคะ นักเรียน อ่า อ่า แบบนี้ค่ะ มีดไม่คมกันนักเรียน ต้องหั่นบางๆนะคะ อ่า แบบนี้ถึงจะใช้ได้ เมื่อกี้มีดมันไม่คมนะคะนักเรียน โอเค ได้นะคะนักเรียน
เมื่อรู้จักวัตถุดิบและเครื่องปรุงแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทอดวัตถุดิบนะคะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นการ จุดไฟตรงนี้นะคะ จุดแก๊สค่ะ ตรงนี้นักเรียนต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนิดนึง ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ อ่า วางกระทะลงไป รอให้กระทะร้อนนะคะ กระทะร้อนได้ที่แล้วค่ะ เอาน้ำมันเติมลงไปได้เลยค่ะ น้ำมันที่ใช้นะคะนักเรียนใช้ประมาณครึ่งลิตรก่อนนะคะนักเรียน อ่า น้ำมันนี้เราต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทอดนะคะ มันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะนักเรียน รอให้ อ่า ไฟมันร้อนนะคะ น้ำมันมันร้อนก่อน อ่า น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อ่าครูจะสาธิตให้นักเรียนดูการทอดกระเทียมนะคะ ใส่ เล็กน้อยเพื่อสาธิตให้นักเรียนดูค่ะ ว่าต้องทอดประมาณไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ อ่าไฟแรงไปนิดนึง ลดไฟนิดนึงนะคะ ตอนนี้ อ่าจะเห็นว่ากระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นักเรียน อ่า กระเทียมเริ่มเริ่มเหลือง อีกแป๊บหนึ่งก็จะใช้ได้แล้วค่ะ โอเคครูดวงใจตักได้เลยค่ะ อันนี้ อ่าโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะนักเรียน ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหอมนะคะ หอมแดง เราจะเจียวหอมแดงเป็นลำดับต่อไปนะคะ อ่าหลังจากเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้เจียวหอมแดงเสร็จไปแล้วนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นอ่าตะไคร้นะคะ ทอดตะไคร้ต่อได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปลาฉิ้งฉ้างค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำพริกของเรานะคะ อ่าตอนนี้ เราก็จะ ทอดปลาฉิ้งฉ้างนะคะ ปลาฉิ้งฉ้างนี้เป็นวัตถุดิบหลักที่มีในท้องถิ่นของเรานะคะ ซึ่งอ่าปลาฉิ้งฉ้างเป็นเป็นปลาสร้างรายได้ให้กับคนคนเกาะยาวเป็นอย่างมากนะคะ อ่าปลาฉิ้งฉ้างตอนนี้ก็ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ ปลาฉิ้งฉ้างเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นักเรียนทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนปลามันเริ่มเหลืองก็จะสามารถตักได้เลยนะคะ อ่าตักได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะนักเรียน ประมาณนี้นะคะ อ่าประมาณนี้ อ่าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพริกค่ะ อ่า นี้จะเป็นการทอดในลำดับสุดท้ายเนื่องจากว่าพริกเมื่อเราทอดนะคะน้ำมันมันจะทำให้น้ำมันนะคะมันดำนะคะเราก็เลยเลือกที่จะทอดไว้ลำดับสุดท้ายค่ะแล้วก็ใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนลงไปแป๊บเดียวน้ำมันร้อนแป๊บเดียวเลย แล้วก็ยกขึ้นได้เลยเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากที่เรายกขึ้นไปเนี่ยความร้อนของน้ำมันมันจะทำให้พริกกรอบเองค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ขอโทษค่ะน้ำไม่ได้
มาแล้วค่ะ วัตถุดิบที่เรานำไปทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะนำวัตถุดิบทั้งหมดไปปั่นรวมกันไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราทอดวัตถุดิบอ่าครบทุกอย่างนะคะนักเรียน เราก็จะนำวัตถุดิบเหล่านี้นะคะมาปั่นนะคะปลาฉิ้งฉ้างหอมกระเทียมและก็ตะไคร้นี้เราสามารถปั่นรวมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าสี่อย่างนี้เราจะปั่นแค่พอหยาบๆ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะสามารถใช้ครกนะคะนักเรียนตำตำพอหยาบๆเพราะว่าเวลาเราเอาไปคลุกเคล้ารวมกันเนี่ยเนื้อปลา ที่พอหยาบๆนี้นะคะมันจะตอนที่เรารับประทานมันจะอร่อยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพริกที่เราทอดเสร็จแล้วแยกออกมาจากสี่อย่างเมื่อกี้นะคะอ่าเหลืออย่างสุดท้ายปั่นแยกเนื่องจากว่าพริกเราต้องการให้ได้เนื้อที่มันละเอียดนะคะ นี่ค่ะใส่ไปหมดได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะหรือนักเรียนจะตำก็ได้นะคะ นี่นะคะคือเครื่องปรุงที่เราจะทำการเคี่ยวนะคะ เพื่อเอาไปเป็นส่วน อ่า น้ำซอสของมันในการผสมกับเครื่องที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ อ่า คุณครูเริ่มเปิดแก๊สได้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยเปิดให้นักเรียนนะคะ เพราะว่ามันอันตรายนิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกะปินะคะ ใส่กะปิประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ นักเรียน กะปิ ห้าสิบ กรัมนี้ใช้กับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ปลาฉิ้งฉ้างประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ใช้ ใช้กะปิ ห้าสิบ กรัมค่ะ อ่า คั่วคั่วให้กะปิมันหอมนะคะ ให้มีกลิ่นหอมออกมา อ่า แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งจวักค่ะ อ่า จากนั้นก็จะเป็นน้ำซอสมะขามนะคะ น้ำมะขามเปียกนั่นเองนะคะ เติมน้ำมะขามเปียกลงไป กะปิเริ่ม เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วนะคะ นักเรียน อ่า เริ่มส่งกลิ่นหอม เราก็เติมน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือถ้าหากว่าที่บ้านนักเรียนก็กะเอาประมาณหนึ่ง หนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ หนึ่งถ้วย ถ้ามีเครื่องชั่งก็ชั่งนะคะ ให้ได้หนึ่งร้อยกรัมค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเราจะใช้ ห้าสิบ กรัมนะคะ หรือถ้านักเรียนมีช้อน อ่า ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะอะค่ะ ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ อ่า เราก็จะเคี่ยวเครื่องปรุงไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียน ถัดมานะคะที่เราจะต้องใส่ก็คือเกลือ เกลือนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นักเรียนใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ เนื่องจากว่ากะปิแล้วก็ อ่า ปลาฉิ้งฉ้างของเรานะคะ มันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราจะใช้ เราจะใช้เกลือแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะ นักเรียนก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้เราใช้ อ่า หนึ่งร้อยกรัมนะคะ นักเรียนใส่หมดเลยค่ะ หรือนักเรียนถ้านักเรียนมีถ้วยประมาณนี้นะคะ ก็คือหนึ่งถ้วย หรือใครจะใช้การตวงนะคะ ตวงกับ อ่า จวักแบบนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณห้านะคะ ประมาณห้า ห้าจวักแบบนี้ อ่า ถ้ามีเครื่องชั่งก็ชั่งได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัม จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ อ่า เติมน้ำเปล่าประมาณหนึ่งจวักนะคะ เติมเพิ่มไปอีกหนึ่งจวักค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวประมาณเคี่ยวแบบนี้จนน้ำตาลละลาย น้ำตาลเกลือละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราถึงจะปิดแก๊สนะคะ อ่า ก็จะเห็นว่าน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ อ่ากะปิเราก็ อ่าทำให้กะปิมัน บดกะปิให้มันละเอียดนะคะ จะเห็นว่าเนื้อมันเริ่มสวยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพอน้ำตาลละลายหมดนะคะ แล้วก็มันก็จะเดือดขึ้นมา เราก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนฉาก รอให้เย็นค่ะ
อ่า หลังจากที่เรา อ่า เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ กลายเป็นน้ำซอสแบบนี้นะคะ และก็วัตถุดิบนะคะ ที่เรานำไปปั่นนะคะ จะเห็นว่าออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผสม อ่า ซอสที่เป็นเครื่องปรุงกับวัตถุดิบที่เราปั่นเอาไว้นะคะ เข้าด้วยกัน อ่า คลุกเคล้าจน มันเข้ากันเลยนะคะ โอเค มันเริ่มได้แล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นน้ำพริกนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำน้ำพริกนี้นะคะ เอาไปใส่บรรจุภัณฑ์กันค่ะ
มาแล้วค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าวัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็นำมาบรรจุภัณฑ์ หลังจากนั้นน้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยอยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะ มีสติกเกอร์ของโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนและวิธีการทำทั้งหมดนะคะของน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้าง หลังจากนี้ให้เด็กๆทุกคนกลับไปทำของตัวเองนะคะ อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป โดยอาจจะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้ปกครองนะคะ ที่ผู้ปกครองเคยทำ หรืออาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในออนไลน์หรือใน YouTube นะคะ แล้วอย่าลืมส่งวิดีโอคลิปการถ่ายทำหรือภาพสวยๆ มาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ